มาดูเรื่องของการงานกันดีกว่าค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ การงานเป็นไปในทิศทางไหน บิบี้บอกเลยนะคะว่าหลังจากที่เปิดไพ่ขึ้นมา เห็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าในปีนี้เองเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรที่มีในเรื่องราวของงานที่เคยอาจจะพับไปแล้ว เอ่อ ยก ยกเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่ายกเลิกไปแล้ว หรือว่าเคยคิดเอาไว้ว่าจะทำแล้วก็แบบ เอาไว้ก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ในส่วนของปีนี้ค่ะ มันจะมีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่คุณจะรื้อโปรเจกต์เก่าๆ เอากลับมานั่งพิจารณาใหม่ เอากลับมานั่งทำการบ้านใหม่ว่า เอ้ย เราจะทำมันได้ไหม แล้วถ้าทำมันจะต้องไปในทิศทางไหนนะคะ อันนี้ค่อนข้างเห็นเด่นชัดเลยสำหรับใครที่ ทำงานอยู่แล้วก็แบบว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกจ้างก็ดี หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดีนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยมีไอเดียมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปี หกหก แล้วว่าเอ้ยต้องการจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ แล้วอยู่ๆมันก็อาจจะแบบ drop ไปใช่ไหม เดือน เดือนที่เดือนนี้ปีนี้ หกเจ็ด เนี่ยนะคะ มีโอกาสได้รื้อฟื้นกลับมาทำแน่นอน สองค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใครก็ตามที่เป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างเขาอะประมาณนี้นะคะทำงานไปแล้วก่อนหน้านี้ถ้าตั้งแต่ปี หกหก ที่ผ่านมารู้สึกว่า บางอย่างไม่เป็นไปดั่งใจ ไม่โอเคกับบางสิ่งบางอย่างในที่ทำงานหรือในเรื่องของตัวงานก็แล้วแต่ แล้วคุณได้มีการตัดสินใจเช่นนะคะ อยากที่จะออกจากงาน หรือไม่ไปต่อแล้วล่ะ ไม่ต่อสัญญาด้วยไม่อะไรด้วยก็แล้วแต่ เกณฑ์ในปีนี้นะคะ มันจะเกิดลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะมีการหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างมาให้ จากที่เดิมที่คุณทำอยู่ จากคนที่คุณไปยื่นหนังสือให้นะคะจากเอ่อออฟฟิศแผนกที่คุณไปบอกเขาว่าคุณจะไม่ต่อสัญญาด้วยนะแล้วนะอะไรแบบเนี้ย มันจะมีการยื่นข้อเสนอค่ะ เพื่อที่พยายามจะเจรจาพูดคุยหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้คุณยังอยู่ตรงนี้ต่อนะคะ อันนี้คือแนวโน้มที่สองที่เห็นได้ชัดในเรื่องราวของการงานนะคะ ทีนี้สามค่ะ บีบี้เห็นอะไรอีกนะคะ ในปีนี้เอง ชาวมังกรบางท่านเองนะคะ ที่เขาเรียกว่ามี บ้านอยู่นะคะ อยู่บ้านของตัวเองเนี่ยนะคะ ในปีนี้สิ่งที่สิ่งที่สังเกตเห็นได้อีกอย่างหนึ่งในหน้าไพ่สิบใบของคุณตรงเนี้ยนะ คุณมีโอกาสสูงมากที่อาจจะมีแนวคิดมีไอเดียบางอย่างในการปรับประยุกต์บ้านของตัวเอง เดิมทีเป็นบ้านเฉยๆ อาจจะได้ไอเดียแนวคิดอะไรบางอย่างมาแล้ว มีการขยับขยายบ้านเล็กน้อยค่ะ อาจจะมีการรีโนเวทบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่ออะไร เพื่อจะเอาบ้านตรงนี้มาทำในเรื่องของกิจการเล็กๆของตัวเอง ทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง โดยริเริ่มในพื้นที่ของบ้านตัวเองนี่แหละนะคะ บางคนก็บอกว่าอยู่ในอาคารเดิมเลย บางคนก็อาจจะใช้พื้นที่บ้านที่ยังมีอยู่ แล้วก็มีการทำอะไรนะ ร้านเล็กๆของตัวเองขึ้นมานะคะ หรือว่ายกเป็น พื้นที่ในร่มที่สามารถทำธุรกิจธุรกรรมอะไรของคุณได้อะอะประมาณนี้นะคะมันจะมีแนวโน้มตรงเนี้ยเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันในเรื่องราวของการงานนะคะทีนี้มีอะไรอีกนะคะสายงานที่มีความรู้สึกว่าอยากจะขยับขยายการงานของตัวเองไปในไทป์ของสายต่างประเทศนะคะถามว่ามีโอกาสไหมบิบี้มองว่ายังมีโอกาสให้กับคุณนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าคิดที่จะขยับขยายนะคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ส่งเสริมคุณแน่ๆเลยคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยชาวราศีมังกรที่เน้นการทำงานในเรื่องราวของการเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็จะมีโอกาสความก้าวหน้าขึ้นมาอีก step หนึ่งอีกนะคะแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าต้องแบบไปทุกวันนะไม่ใช่ไปทุกวี่ทุกวันนะแต่หมายถึงว่าถ้ามีโอกาสแล้วได้เดินทางด้วยอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องราวของการงานให้กับคุณด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของงานมีอะไรอีกมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องราวของคนที่เขาเรียกว่ามีไอเดียมีแนวคิดแล้วสนอกสนใจในเรื่องราวของที่ดินที่ทางบ้านเรือนคอนโดค่ะไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ที่บีบี้เห็นเนี่ยประมาณสองตำแหน่งแล้วนะคะไม่ต่ำกว่าสองตำแหน่งแล้วล่ะนะที่มันค่อนข้างจะสอดรับกันคือคุณเองมีโอกาสจะได้พาตัวเองเข้าไปพัวพันเกี่ยวพันค่ะกับเรื่องของที่ดิน ที่ทางนะคะเรื่องของบ้านเรือนอะไรประมาณนี้นะคะบางท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเองคุณอาจจะอยู่ในบทบาทของการเป็นเอเจนต์เป็นนายหน้านะคะนะก็จะค่อนข้างโดดเด่นหน่อยนะคะปีนี้ทำเงินได้ดีนะคะแต่ทีนี้เนี่ย สำหรับใครก็ตามที่บอกว่าโอ้ยทุกวันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยจะไปจะไปซื้อบงซื้อบ้านอะไรกับใครเขานะคะอันนี้ฟังก่อนนะบางท่านเนี่ยคือบีบี้สังเกตในการพยากรณ์มาหลายๆราศีเลยนะก็จะมีบางท่านมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยทุกวันนี้ยังอย่างนี้อยู่เลยยังกินข้าวยังหาตังกินข้าวกันอยู่เลยนะให้ฟังก่อนว่าในลักษณะของไพ่ตรงนี้หนึ่งเราพยากรณ์องค์รวมแล้วเนาะเราไม่ได้ชี้เฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นคุณจะเกิดจันทร์วันพุธวันศุกร์วันเสาร์ไม่เกี่ยวแต่ถ้าคุณอยู่ในราศีนี้ให้คุณฟังเป็นแนวทางไปได้อันไหนไม่ใช่ตัวคุณเราข้ามค่ะเราไปดูอันที่เป็นของเรานะคะทีนี้เนี่ย บางท่านเองนะไม่ได้อยู่ในบริบทของการเป็นนายหน้าเป็นเอเจนต์มันก็จะมีความเกี่ยวเนื่องเช่นในบรรดาครอบครัวมีการพูดคุยเรื่องของที่ทางการแบ่งทรัพย์สินการแบ่งมรดกอะนะคะแล้วบังเอิญนะมันต้องมีการเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะนั่นก็คือนัยยะอย่างหนึ่งเหมือนกันที่คุณอาจจะต้องไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นะคะไม่ขายไม่ซื้อก็ต้องมีการไปไปเกี่ยวข้องเล็กๆน้อยๆล่ะกับเรื่องราวของที่ดินที่ทางบ้านเรือนคอนโดประมาณนี้นะคะที่สังเกตเห็นจากในไพ่ตรงนี้ของคุณสายงานนะคะที่ทำงานแล้วมองหาโอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นชาวราศีมังกรแล้วกำลังมองหางานที่ เขาเรียกงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับ ของเด็กของอะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีโอกาสนะคะ ปีนี้ชาวราศีมังกรบางท่านบางท่านอาจจะได้ผันตัวไปทำงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเด็กค่ะ เออนะ เช่นบางคนไปเป็นครูในโรงเรียนอนุบาลบางคนบางคนก็นึกนึกนึกขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าเราเปิดบ้านเรามาทำเป็นเหมือนกับเนอร์เซอรี่เล็กๆรับเลี้ยงเด็กอะนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีความสอดรับกันอยู่นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไพ่เรื่องของการเริ่มกิจการบางอย่างในพื้นที่บ้านของตัวเองมันก็มีโผล่ขึ้นมาด้วยแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย หลายท่านเองที่เป็นชาวราศีมังกร คุณอาจจะได้รับความโดดเด่นในเรื่องของการเลือกเข้าไปทำงานแล้วงานที่ว่าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเด็กค่ะคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็น Product หรือบริการที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นกับชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เอ่อ นอกเหนือจากนี้เองนะคะ ในเรื่องของการทำงานเราพูดในด้านบวกกันมาหมดแล้วเนาะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งสิ คนที่ทำงานในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้อง งานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การ การพิพากษาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น ทนายนะคะ ตำรวจนะคะ ผู้ตรวจสอบบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวแนวในกลุ่มนี้ก็จะมีความโดดเด่นด้วยเหมือนกันในส่วนของปีนี้เองนะคะ มีโอกาสที่เขาเรียกว่าการงานของคุณมันจะเจริญรุดหน้ามากขึ้นไปอีกด้วยตรงนี้นะคะ นะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเห็นเด่นชัดหน่อยนะคะ บางท่าน บางท่านเองก็อาจจะทำในสองอย่างเลย <laughs> คือบางท่านเป็นงานเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อาจจะเป็นในกลุ่มนี้แหละค่ะ กลุ่มผู้พิพากษากลุ่มทนายความ กลุ่มตำรวจ เอ่อ กลุ่มผู้ทำบัญชี กลุ่มอะไรที่ทำให้แบบเขาเรียกว่าทำแล้วมันโปร่งใส ทำแล้วมันทำให้เกิดความถูกต้องอะไรพวกนี้นะคะ กลุ่มสายงานประมาณนี้ คุณอาจจะได้ไปข้องแวะด้วยอีกเหมือนกันกับงานที่ว่า เช่น เอ่อ งานขายบงขายบ้าน งาน งานเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราพูดในแง่ของ แง่แง่ของมุมบวกไปแล้ว เราจะไม่พูดเรื่องของการเตือนเลยก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมันมีไพ่ บางตัวบางใบที่มันขึ้นมาแล้วก็เราเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเตือนคุณ ฉะนั้นบีบี้ก็ขออนุญาตนะคะ ทำหน้าที่อ่านจากสิ่งที่ไพ่สะท้อน แล้วส่งต่อไปให้ชาวราศีมังกรก็แล้วกันนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของการงาน นะคะ เอ่อ อย่าใช้คำว่าการงานเลย บีบี้ขอใช้คำนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และความสัมพันธ์ สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ มันจะเป็นเรื่องที่มีอิทธิพล ทุกด้านเลย เพราะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องเตือนนะคะ แล้วการเตือนที่ว่าไม่ใช่ว่าการที่ไพ่ขึ้นแบบนี้เตือนแค่เรื่องงานอย่างเดียวไม่ใช่นะ มันสามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยทั้งเรื่องของคน เรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างแรกที่ต้องระวังค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จงระวังคนที่เข้ามาใกล้ชิดสนิทเชื้อกับคุณ แล้วเป็นคนที่ คุณมีความรู้สึกว่าวางอกวางใจได้นะคะ เพราะมันจะมีเกณฑ์อย่างนี้ค่ะ ปีนี้มันจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ ถูก หลอกนะคะเอ่อเจอบริวารที่อาจจะไม่ได้ซื่อตรงกับเราสักทีเดียวนักนะคะมีโอกาสจะเจอเกณฑ์แบบนี้อยู่นะคะแล้วบริวารที่ว่าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ห่างตัวเราอะคือเป็นคนที่ถ้าเข้ามาคุณก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขาในระดับหนึ่งนะคะอาจจะมีการพูดคุยเจรจาในเรื่องราวของงานเขาอาจจะมารู้คอนเซปต์งานของคุณเขาอาจจะมารู้วิธีการแนวทางการทำงานของคุณและเพราะว่าเหมือนคุยกันพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วอะทีนี้เขาก็เหมือนประหนึ่งว่าเป็นคนที่มารู้เรื่องราวของคุณแล้วด้วยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่ไพ่มันเตือนคือ คุณอาจจะต้องระวังคนที่ ทำอะไรแล้วอาจจะไม่พูดเรื่องจริงกับคุณทั้งหมดทำอะไรแล้วคนที่คนที่ว่าเนี่ยนะคะอาจจะมีการโชว์ให้เห็นแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็น behind the scene ที่คุณมองไม่เห็นอาจจะมีการทำอะไรลับหลังคุณแบบที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะอาจจะมีในเรื่องราวของใครทำธุรกิจแล้ววางใจใครมากๆปีนี้คุณอาจจะต้อง ละเอียดในเรื่องราวของการจับตามองสักนิดนึงว่าคนที่เราไว้ใจอยู่มีปฏิกิริยาอะไรที่ ที่มันดูแปลกตาไปไหมที่มันมีอะไรที่มันเป็น ชนวนเหตุหรือกลิ่นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันแปลงๆอยู่นะมันอาจจะต้องแบบขอดูลึกๆกว่านี้หน่อยว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะจุดเนี้ยค่ะเป็นจุดที่อย่างนึงและที่บิบี้เห็นนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันต้องเตือนนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสมากคุณจะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารอะไรก็ตามระวังในเรื่องราวของการปลอมแปลงเอกสารด้วยนะคะบางทีมันเป็นเอกสารคุณแล้วเขาเอาเอกสารบางอย่างของคุณอะไปใช้ในในแง่มุมที่มันไม่ถูกกับกฎหมายอะเออใช้คำนี้ดีกว่าไปทำไปพลิกแพลงนะคะไปแปลงมันซะอะไรแบบเนี้ยนะคะอันเนี้ยอย่างหนึ่งละสองนะคะเอ่อทำอะไรไปนะคะกับคนที่รู้จักกันคนใกล้ตัวกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีเขาก็อาจจะไม่ได้ซื่อตรงกับคุณนะคะสามคุณให้ความช่วยเหลือใครไปเช่นให้ยืมเงินเขามาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือมีปัญหาล้านแปดเข้ามาหาคุณขอความช่วยเหลือไปคุณช่วยเขาก็มีโอกาสอีกเช่นเดียวกันที่ ให้เข้าใจไว้เลยว่ามันมีโอกาสที่มันอาจจะสาบสูญมันอาจจะหายนะคะคำว่าสาบสูญในที่นี้ไม่ใช่คนนะแต่หมายถึงว่าเงินที่คุณให้ไปอ่ะมันอาจจะมีโอกาสที่ไม่ได้ไม่ได้กลับมาแบบที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่าเออเขาจะรับเขารับปากคุณแล้วเขาจะทำให้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ให้ระวังใครก็ตามที่มารับปากอะไรกับคุณในปีเนี้ยคุณรอดูได้เลยนะคือรอดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงไอ้ที่รับปากไว้นะคะเพราะว่าเกณฑ์แบบนี้มันขึ้นอยู่ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเบาหน่อยมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของความเสียความรู้สึก แต่ถ้าหนักหน่อยนะคะ ไอ้เกณฑ์ที่เจอคนทำอะไรกับเราแบบนี้มันมีเกณฑ์มากๆเลยทีเดียวที่อาจจะนำไปสู่การเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นต้อง ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเป็นคดีความได้นะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับบริบทว่าคุณไปเจอ ไออาการที่ว่าแบบนี้ค่ะคนทำอะไรแบบกับเราแบบเนี้ย ความเสียหายมันมีมากน้อยแค่ไหน เป็นคนที่ใกล้ชิดเราขนาดไหน นะคะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราได้รับผลอะไรจากสิ่งที่เขาทำไว้บ้างนะคะ ซึ่งอย่างที่บีบีบอกคือถ้าน้อยหน่อยก็อาจจะแค่เสียความรู้สึกแล้วก็ไม่ไม่เสวนาไม่คบหากันต่อแต่บางท่านเองบีบีมองว่ามีโอกาสที่มันอาจจะไปถึงจุดที่มีคดีความแล้วก็มีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะตรงนี้นะอันนี้อย่างหนึ่งแล้วนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ ที่ขอเตือนอีกเช่นเดียวกันนะคะเรายังไม่ได้ไปเรื่องการเงินกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะอันนี้เอาตรงนี้ก่อนที่ต้องเตือนกันก็คือว่า มีเกณฑ์ที่ในปีนี้นะคะชาวราศีมังกรคะคุณทำอะไรไป มันอาจจะมีปัญหาเจอเจอปัญหาจากคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคุณคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ คนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าคุณแล้วสามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้ปีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือคุณมีโอกาสจะเปิดวอลกับเขา นะคะคือแบบเหมือนกับว่าเอาจริงๆคุณอาจจะไม่ได้อยากมีปัญหากับใครหรอกแต่พอมันเป็นในเรื่องของการทำงาน นะคะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องสลักสำคัญกับชีวิตคุณอะแล้วมันมีอิทธิพลกับการดำเนินชีวิตของคุณอย่างเงี้ยคุณมีความรู้สึกว่ามันเลี่ยงไม่ได้แล้วคุณจำเป็นต้องแสดงออกจุดยืนอะไรบางอย่างของตัวเองเพื่อให้คนคนนั้นรับรู้ว่าคุณคุณไม่โอเคนะหรือคุณต้องการที่จะทำอะไรยังไงต่อกับตัวเองกับชีวิตของคุณนะเรื่องการงานของคุณแบบนี้นะแต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าคนที่ให้คุณให้โทษกับคุณได้คนนี้ค่ะเป็นผู้ใหญ่ใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่เลยคืออยู่ในอยู่ในอะไรที่เหนือกว่าคุณน่ะนะคะบางท่านบอกว่าต้องเป็นคนแก่ๆเลยไหมไม่จำเป็นค่ะถ้าเขาเป็นคนที่อาวุโสน้อยกว่าคุณแต่เขา power ของเขามันมีมากกว่าคุณน่ะคุณนึกออกไหมเช่นบางคนน่ะ เป็นชาวราศีมังกรจริงแต่ว่ามีเจ้านายแล้วคำว่าเจ้านายเช่นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ย เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณแต่เขาเป็นเจ้าของบริษัทไงฉะนั้นคำว่า power ของเขาคืออำนาจที่เขามีในมือมันสามารถคุมทั้งบริษัทได้ถูกไหมคะฉะนั้นเราถึงบอกว่าให้มองจากเกณฑ์นี้เป็นหลักคือคนที่ให้คุณให้โทษกับคุณได้นะคะตรงเนี้ย มันมีโอกาสมากที่คุณอาจจะไป ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันไปมีประเด็นกับเขาแล้วทีเนี้ยไอ้ประเด็นที่ว่าเนี่ยนะมันไม่สามารถจบลงได้ง่ายๆด้วยเพราะว่าเขาไม่ยอม เหมือนกับยังไงก็คือเขาก็ไม่ยอมอ่ะคือเหมือนกับเขามองว่าเขาต้องการแบบนี้ถ้าคุณตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรจะต้อง คุยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนฟีลประมาณนี้อันนี้บี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในปีนี้เองอะค่ะสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของเขาเรียกอะไรอะ เนื่องจากไพ่ใบนี้นะคะที่บีบี้กำลังอธิบายคุณอยู่ในเวลาเนี้ยมันเป็นไพ่ของการมี energy ซึ่งถ้าถ้าถ้าบีบี้ดูจากไพ่คือคุณมีความเชื่อมั่นกับตัวเองมากคุณซึ่งเป็นชาวราศีมังกรอะคือคุณเชื่อมั่นกับตัวเองมากว่าคุณจะได้รับ ชัยชนะหรือคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณเปิดประเด็นกับคนคนนั้นคนที่ว่าเนี่ยคนที่เป็นคนที่ให้คุณให้โทษกับคุณได้เนี่ยคุณมีความมั่นใจลึกๆว่ายังไงเขาก็ต้องยอมฉันหรือยังไงฉันก็ต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับผลตอบที่มันโอเคคำตอบที่มันโอเคนะคะแต่สิ่งที่ไพ่มันบอกคือมันจะเกิด ประเด็นมันจะเกิดก็คือว่าคนที่ เข้าข้างคุณหรือคนคิดว่าเอ้ยอยากจะยืนอยู่ข้างๆคุณเพื่อที่จะช่วยผลักดันคุณสนับสนุนคุณ มันจะไม่ค่อยมี มันจะทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองต้องไปอยู่ในที่ที่ตัวเองเอาตัวรอดได้อะคุณนึกอารมณ์ออกไหมเหมือนคุณคุณเป็นลีดคุณมีความมั่นใจว่าคุณจะไปไฟท์กับเขาเรื่องนึงแล้วคุณบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นคนนี้บอกว่าจะมาปงจะมาเป็นพยงพยานอะไรให้คุณอะไรเงี้ยพอเอาเวลาจริงๆเข้าไปปุ๊บ บางคนก็คือถอยแบบเงียบๆอะค่ะถอยฉากไปแบบเงียบๆคือปล่อยให้คุณไปสู้อยู่คนเดียวนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่แบบมันไปคุยมันไปเจรจามันไปชี้แจงแล้วแล้วเขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณขอไปหรือว่าคุณยื่นไปอะไรเงี้ยค่ะโอกาสไพ่บอกว่ามันจะมีโอกาสค่อนข้างยากหน่อยคือมันเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องเจอคนในลักษณะแบบที่ว่านะคะนะฉะนั้นปีนี้เจรจาต้องระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึงนะคะถ้าจะมีปัญหาก็จะมา จาก ในกลุ่มในเกณฑ์ตรงนี้นะคะจะค่อนข้างเด่นชัดหน่อยเนาะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของคุณเองนะ ปีนี้นะคะเป็นปีที่ มีโอกาสได้รับข่าวดีทั้งในเรื่องงานไปแล้วเนาะเมื่อกี้บิบี้ไม่รู้บิบี้บอกไปแล้วยังว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องงานมานะคะมีทั้งการตามตัวอาจจะเป็นที่กงที่เก่าเรียกตัวไปด้วยนะคะเอ่อส่วนหนึ่งแล้วในเรื่องของการการเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินค่ะโดยเฉพาะปีนี้ใครหวังเรื่องโชคลาภนะคะให้ไปรอดูอาจมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากคนที่มีอายุน้อยกว่าเป็นเด็กไปเลยอะค่ะเด็กน้อยหอยสังอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นในกลุ่มนี้ที่สามารถ จะเขาเรียกอะไรนะจะกระตุ้นโชคให้คุณได้นะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะนอกจากนี้เองนะในเรื่องของการเงินนะความโฟลว์ที่เข้ามามันจะมาด้วยเรื่องราวของที่บีบี้บอกคือหนึ่งเป็นธุรกิจธุรกรรมในครอบครัวนะคะมีโอกาสสร้างธุรกิจอะไรเล็กๆร่วมกันกับครอบครัวแล้วมันก็มีผลตอบรับมาในเกณฑ์ที่ดีค่ะมี feedback กลับมาที่ดีได้ในเรื่องราวของทรัพย์สินสินทรัพย์นะคะบางท่านเองที่เป็นชาวราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกในปีนี้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างจะเห็นจากไพ่อยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันแล้วที่สำคัญค่ะมันก็จะมีในเรื่องของ เงินที่มันจะมาจากเนี่ยค่ะเรื่องของที่ทางที่ดิน บ้านเรือนอะไรแบบนี้ค่ะคือมันจะเป็นปัจจัยจากตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นเงินที่มาจาก ธุรกิจธุรกรรมที่เราอาจจะไปทำแล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับบรรดาเอ่อเด็กๆบรรดาเอ่อคนที่อายุน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอันเนี้ยที่ค่อนข้างจะเห็นชัดหน่อยนะคะทีนี้ในเรื่องของการใช้จ่ายโอกาสที่จะหมดเปลืองไปมีกับเรื่องอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือเรื่องของการขยับขยายธุรกิจของตัวเองค่ะเรื่องของการเอ่อ สร้างเพื่อจะสร้างเช่นสร้างบ้านอาคารบ้านเรือนขึ้นบ้านใหม่อ่ะนะคะขึ้นบ้านใหม่เพื่อเอาไปใช้เป็นที่ทำมาหากินของคนในครอบครัวด้วยอ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้อย่างหนึ่งแล้วนะคะทีนี้มีอะไรอีก คนมาขอหยิบยืมก็มีนะคะคนมาขอหยิบยืมก็มีมาเหมือนกันเนาะทั้งที่คุณเองก็พยายามจะ จะบอกให้รู้ว่าทุกวันนี้ก็ก็ทุกวันนี้ก็ ก็ไม่ได้ว่าแบบคล่องขนาดนั้นไหมฉันก็ต้องดูตัวฉันเองอยู่นะบางทีนะบางท่านเองอยู่ในบริบทแบบนี้นะคะเอ่อ มีเงินที่อาจจะต้องหมดเปลืองไปกับเรื่องราวของบุตรบริวารค่ะคนที่อายุน้อยกว่า ในบ้านนะคะอันนี้ก็จะ ค่อนข้างเห็นได้เด่นชัดหน่อยแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่บิบี้มองว่า ถ้าอยากได้ความสุขในครอบครัวนะคะบิบี้มองว่าเป็นมันมีไพ่หลายๆใบที่สอดรับกันนะคุณจะรู้สึกว่าถ้าไม่ค่อยได้กลับบ้านนะใครที่เป็นชาวราศีมังกรแล้วอยู่ไกลๆหน่อย ปีนี้จะเป็นปีที่มันมีการ get together ค่อนข้างบ่อยมีการกลับมาเจอกันกับคนในบ้านมีการได้เจอได้พบปะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเวลาดีๆกับเด็กๆกับลูกหลานอะไรเงี้ยค่ะอันนี้จะค่อนข้างเห็นชัดหน่อยนะคะทีนี้ การเงินการงานความรักและความสัมพันธ์ค่ะโอเคค่ะใครโสดอยู่นะคะใครโสดอยู่โปรดจงรับรู้ <laughs> ว่า มันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะเออมันอย่างนี้นะแยกเป็นบริบทอย่างนี้ดีกว่าบางคนที่โสดโดยที่ก่อนหน้านี้เคยมีใครแล้วเลิกไปแล้ว ไม่ใช่สิจะใช้คำว่าอะไรดี เออเออก่อนหน้านี้เคยมีคนแล้วเลิกคนรักแล้วเลิกไปแล้วนะคะ ปีนี้จะเป็นปีของการ come back to me <laughs> เป็นปีของการพยายามตามมาพูดคุยตามมาถามสารทุกข์สุขดิบตามมาส่องตามมาขอโอกาสตามมาให้รู้ว่าฉันวนเวียนอยู่แถวนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีโอกาสอย่างเงี้ย เกิดขึ้นอยู่นะคะอันนี้หนึ่งแล้วนะสองถ้าคุณเป็นคนโสดเลยที่ไม่ได้เลิกกับใครไปเมื่อปีหกหกหรือว่าไม่ได้จบความสัมพันธ์อะไรกับใครไปทั้งสิ้นประเภทโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวๆไม่เลี้ยวไปไหนนะคะ แนวนี้เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสได้เจอคนเข้ามาทำความรู้จักอยากมารู้จักกับคุณนะคะแล้วก็ เอ่อบิบี้มองว่าอย่างนี้นะ มันจะเป็นกลุ่มคนในกลุ่มคนที่ เขาเรียกวัยวัยน้อยกว่าคุณอะคืออายุน้อยกว่าคุณเอออย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็ให้พึงดูไว้เลยว่าลักษณะนิสัยคือจะดูเป็นเด็กกว่าคุณ นะคะคือจะเป็นอะไรที่แบบ เอ่อมีความมีความมุ้งมิ้งแบบเด็กอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่ามีความมุ้งมิ้งมีความออดอ้อนมีความขี้งอนมีความต้องการการ take care การแบบดูแลสุดๆอะไรเงี้ย คุณจะเจอคนใน type นี้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนโสดอยู่นะคะมันจะมี feel ประมาณนี้มาแต่ว่าถามว่าในความเป็น character เด็กของคนที่เข้ามาเนี่ยนะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเรื่องการเงินการทองนะคะบอกก่อนคือเป็นคนที่คิดเรื่องทำมาหากินเพียงแต่ลักษณะ character ส่วนตัวคือจะเป็นคนแบบชอบให้มีคนสนอกสนใจคุณนึกถึงภาพอารมณ์เราเราเราต้องเราต้องดูเด็กคนนึงคุณนึกอารมณ์ออกไหมเขาก็ต้องการเป็นที่หนึ่งเขาต้องการได้รับการยอมรับเขาต้องการการ ดูแลแบบที่เขาเรียกอะไรใส่ใจเขาต้องการให้เรามีเวลาให้เนี่ยค่ะ feel feel คนที่จะเข้ามาหาชาวราศีมังกรที่โสดอยู่คุณจะได้เจอ character ประมาณนี้นะคะนะในปีนี้นะทีนี้ คนมีคู่นะคะ ถ้ามีปัญหาใดๆมาก่อนหน้านี้นะคะมันจะมีเกณฑ์อย่างนี้ค่ะ มันจะต้องกลับมาเคลียร์ แล้วการเคลียร์ที่ว่าคือมีการงอนง้อมีการขอโอกาสมีการขอการพิสูจน์การเริ่มต้นกันใหม่อะอะไรประมาณนี้อันนั้นอย่างหนึ่งนะคะอันนั้นอย่างหนึ่งแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวบี้จะเดี๋ยวบี้ก่อนบี้จะลืมนะบี้นึกก่อนมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อบางคนไม่ว่าคุณจะโสดเพิ่งโสดโสดมานานหรือมีคู่นะมันจะมีเกณฑ์อย่างนี้อยู่นะคือคนที่เคยเป็นคนสนิทสนิทกับคุณในอดีตอะเช่นคนที่เคยมายื่นซองขายขนมจีบคุณเมื่อในอดีต แต่ไม่ได้นับเป็นแฟนกันหรือเคยนับเป็นแฟนก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่คนประเภทนี้จะ comeback มาด้วยนะในปีนี้คือเหมือนอาจจะมาเจอคุณแล้วยังไงไม่รู้แล้วสะดุดตาไม่ได้เจอกันนานว้าวเธอดูดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีเกณฑ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีคู่อยู่ ถ้าชาวมังกรมีคู่อยู่แล้ว คุณอาจจะต้องระวังฝั่งคุณเองด้วยนะไม่ใช่ระวังฝั่งเขาอย่างเดียวนะฝั่งคุณคุณต้องระวังด้วยก็คือมันจะมีเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะบี้ให้น้ำหนักนะไม่ได้เป็นคนในพื้นถิ่นเดียวกันกับคุณอะบางท่านอาจจะเจอเป็นคนต่างชาติไปเลยต่างชาติต่างภาษาที่แบบเคยแอบปลื้มคุณเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะมีการแบบ send message ส่งฮัลโหลฮัลโหลมาหากันอีกอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะส่วนใครที่คบหากันมานานแล้วนะคะมีเกณฑ์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือมีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่คุณอาจจะตัดสินใจตกล่องปล่องชิ้นเริ่มความสัมพันธ์แบบซีเรียสกันแล้วเริ่มในการมีเขาเรียกอะไรมีพิธงพิธีกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะบางท่านอาจจะได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยในปีนี้นะคะนะอันนี้ก็ ดูแล้วก็ถือว่าโอเคละค่ะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องราวของคนมีคู่นะคะถ้า คบมานานแล้วยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจะแต่งงานจะอะไรปีนี้ก็ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะคะเห็นเลยว่ามีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวที่จะได้สละโสดเป็นเรื่องเป็นราวส่วนคนที่มีคู่แต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ต้องรักษาสมดุลของชีวิตคู่ให้ดี นะคะคุณอาจจะคุณอาจจะมีด้านของการเป็นนักสู้อ่ะเป็นนักสู้เป็นนักรบเป็นคนเก่งไปทำงานเยอะๆปังๆๆๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณถ่ายถ้าคุณรักษาน้ำหนักของการ balance ของชีวิตคู่ ไม่ได้เต็มที่มันก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะคะมันก็อาจจะมีผลเหมือนกันทำให้แบบมันเสียสมดุลบางอย่างได้นะดังนั้นก็อาจจะต้องรักษาสมดุลตรงนี้กันนิดนึงเนาะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะปีนี้ชาวราศีมังกรต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมบีบี้มองว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหูคอจมูกนะคะในช่องปากนะคะ โรคกระเพาะค่ะ โรคที่ไม่ค่อยแสดงอาการอันนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะต้อง ใส่ใจตัวเองสักนิดนึงนะคะถัดมานะคะจะเป็น มันจะมีอีกนอกจากตัวนี้แล้วก็คือจะมีใน เรื่องของ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ โรคที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับ อวัยวะอย่างเช่น กระดูกสันหลังปวดหลังนะคะเอ่อโรคที่เกี่ยวกับตับโรคที่เกี่ยวกับไตนะคะตรงนี้เนาะก็อาจจะต้องให้คุณเพิ่มความระมัดระวังใส่ใจในการใช้ชีวิตของตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ